สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Rabbit กันอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่า อะไรวะ มึงมาอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ สวนนะครับ สวนลำไย สวนลำไยบ้าอะไรมีแต่ข้าว ให้ชมบรรยากาศกัน แป๊บนึง จืบเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่นะครับสวนลำไย ช่วงนี้ฤดูฝนหรือว่าฤดูเข้าพรรษาเนี่ยจะเป็นฤดูที่ลำไยจะได้เก็บผลเก็บเกี่ยวกันนะครับ ช่วงนี้ก็โอ้ยแสง ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เก็บลำไยกัน สำหรับภาคเหนือนะ ไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาจะปลูกกันหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนมากภาคเหนือเก็บลำไยกัน แล้วไหนลำไยมึงวะ แถวนี้เขาเริ่มเก็บกันแล้วนะครับ ก็จะเก็บเป็นบางต้นนะ สเต็ปในการเก็บ ลำไยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็ เนี่ยเขาจะเก็บกันเป็นบางต้น นี่ นี่ครับ บางลูกก็ไม่เท่ากันนะ บ้านพักสมโซ <laughs> บ้านเน่าๆ ว้า โคตร โคตรร้อน ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่า ลำไยเขาที่เอาไปร่อนขายกันก็ราคา โลละ15 บาทเองนะครับ ถือว่าราคาตกมากๆก่อนที่ผมจะกลับเชียงรายเนี่ย มันยังราคา20กว่านะ คือกลับไปแค่อาทิตย์เดียว แล้วกลับมา กลายเป็นว่า เหลือ15 บาทแล้วนะ แต่ราคาอื่นๆไม่รู้เพราะว่า สนใจแต่ราคาลูกใหญ่สุดแล้วนะครับ นี่หมาบ้านผม เอ้ยนะครับ ว่าไง ว่าไง เจ้าหมาโง่
เจ้าหมาโง่
คอเลต ใครเคยดูไหมการ์ตูน บ่งบอกถึงอายุนะ ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ย แล้วผมลืมบอกไปนี่ก็ไม่ใช่สวนของผมนะครับ เพราะว่าสวนนี้จะเป็นเหมือนแบบ เช่าปะถ้าไม่เช่าก็ เจ้าของเขาจ้างมาทำกันครับ คือทำมาเป็นกี่ปีเนี่ย 2-3 ปีแล้วมั้ง สวนนี้นะครับ สวนผมจริงๆก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ บนดอยเลย แต่รู้สึกว่าสวนนู้นจะผลผลิตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยสนใจกันนิดนึงนะครับ นิดนึงดิ อะไรวะ นิดนึง ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะไปดูแค่เป็นบางช่วงเท่านั้นนะครับ นี่อย่างต้นนี้เนี่ย เห็นไหม เห็นปะ ลูกเล็กนะครับ เห็นพวงเยอะๆอย่างนี้ เล็กนิดเดียว อาจจะขายไม่ได้ราคานะ แต่ชาวสวนเรายังมีความหวังครับ เพราะว่าช่วงนี้ ราคาที่ลำไยที่ลงตะกร้าก็ 17 เลยนะ โลละ 17 เลย ก็ถือว่าขึ้นมา 2 บาท แต่ถ้าเป็นไปร่วงเฉยๆเนี่ย จะเป็น 15 นะครับ ก็เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เนาะ ตามนั้นแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ทำงานเลย บอกว่าเพิ่งกลับมาจากเชียงรายสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเข้าบ้านแล้วก็มาที่สวนเลยปึ๊บเห็นปะแสง จ้ามาก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บอกเลย อย่างโหดปลาอย่างเยอะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะครับ น้ำเยอะเกิน ฝนเพิ่งตก จุ้ยตก นี่ครับงะงะงะฮัลโหลคุณแม่
ว่า ไงแกนน้อยอ่ะ
แกน้อยกะ
แกนน้อยอยู่เนี้ย
ไหน
แกนโมเอะแกนน้อย
รสหวานฉ่ำ
เออ
เปลือก
คุณพ่อรสหวานฉ่ำ
เนื้อนี่ลำไยไม่สวยอีกอะ
ที่ลำไยแม่สวย
มีทั้งเยอะทั้งแยะ มี300 กว่าต้น
เอ้ยไม่โฟกัส
ใครสนใจทักมาได้เลย
ครบเลย
ขั้นตอนแรกทำไงแม่
อะไร
ในการมัด
อ๋อไซส์ก่อนแน่เออ
ไซส์
อะไร
อะไรคือไซส์
ก็เอามาเปาะกัน
ไซส์ก่อน
เออ
เสร็จแล้วมาปอกกัน
เอาไปรวมจัดการเหรอ
เหมือนกัน
ก็เลือกที่มันสวย
แม่โชว์หน่อยโชว์การทำหน่อย
ได้แล้วเอามาเปาะกัน
สวยไหม
แล้วมาปรุงกัน
นี่ครับ
กาบบุรีนี่นะ
แล้วเอาหนังวอง
<laughs>
แล้วเอาหนังวอง หนังวอง
ๆ
เขาเรียกว่าสมุนไพรสมุนไพร
ยายอบสมุนไพร
ยาอบสมุนไพร
ใช่
นี่ครับเสร็จแล้วก็จะตัดแบบนี้นะ
ใช่แล้วแพ็คลงตะกร้า เสร็จแล้วเราแพ็คลงตะกร้า
นี่คือแบบเสร็จแล้วนะครับเตรียมขาย นี่จะแพ็คลงแบบนี้
คนงานเข้าละตะงานตะกร้าขาว
อ๋อ ตะกร้าขาวแตกต่างกับตะกร้าอันนี้ยังไงแม่
ตะกร้าขาวนี่ทำตะกร้า
แตกต่างนิดหน่อย แต่ข้ามสีขาว
ทำให้สีสวยกว่านี้แต่มีเบอร์นี่ลงได้นะ
อันนั้นเปิ่นบ่มัด
เขาบอกมัด
ที่จะตะกร้าขาวนั่นบ่มัด
แบบมา
แต่เขาบอกมัดแต่สีอะสวยกว่านี้
จะลงคนละแบบ
ใช่
และราคาต่างกันปะ
ราคาไม่ต่างราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
แต่พูดถึงตัวเนี้ยเขาเสียเปรียบ เพราะว่านี่17 บาทก็คือเขาทำเองแต่ตัวนั้น17 บาทเขาไม่ต้องทำอะไรทุกอย่าง
มีแม่ค้ามาเหมาเลย
ใช่
สบาย
ลงตะกร้า ถึงขั้นสบายละแต่ว่าถึงว่า เขาก็ต้องเอาที่มันบางงามลงอีกอะ แม่จะคือเปิ่นเอาเลี้ยที่สวยๆลง ต้นใดที่ติดเบอร์ก็คือแม่รวมเขาจัดการอยู่
ไม่รู้ว่าอยู่
แม่รวมกะ
อันนี้ก็เป็นประมาณเบอร์ C
สี
เบอร์ C ป่ะ
อืม
ยี่กะเพราอ่ะยี่กะเพราอ่ะ
ว่าอันก็
C C ป่ะ
แม่ก็กลัวก็
C ไง
ไอ้จีอื่นๆจีจีนี่นี่ว่า
อันนี้ A ประมาณ A อันนี้จะไปขายร่อนใช่ไหมแม่
ใช่ คัดเป็นเบอร์
ลงนาฬิกา
นี่นะครับ
กินลงนั่น
ไปขายร่อน
ดึงเอา
ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่15 บาท
โลนโลนหายเอาไหม ก็ก่อนก็ออก
อย่างร้อน
เนี่ย
เนี่ย
เคยก็สีมัน
ให้หน่อย ดูเนื้อฟืบ
ปูนนะ
เฮ้ยกล้องโฟกัส
มันจะพูดดูว่ามันได้ใจเตี่ย
ผมว่าได้ใจ
กล้องไม่โฟกัส
พวกนะ มันมีใจเตี่ย สีนัก
อืม
แม่นี่หมอแม่ลงเลยนี่ สีแดงไหม
มีน้ำเหลือง
สีน้ำเหลือง
นี่แดงอย่างนี้
มาแล้วครับเสบียง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้
มาแล้วเสบียง
แม่
ที่ก็บอก
ซื้ออะไรมาครับ
ต้นเละ
จะเล่าขวัญสักคำหรือละวันอยู่ในนี่นะ ซื้อว่ะ
ก็เดี๋ยวไปไหนนี่ก็เดี๋ยวมืออะไรอีกมันบาดแต่ที่
ป้าเดี๋ยวไปดู
ของ
มีเข้าห้องน้ำมีเหรอ
ต้น
เอาหน่ะ
นี่นะครับนี่ ที่มาเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทำการตัดก้าน ดูส่วนข้างหลังครับป๊าดลำไยบาน เดี๋ยวดูที่มันร่วงลงพื้น ว้าเห็นไหมครับ เห็นกันปะ เฮ้ย นี่ ถือว่าเยอะนะอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าสำหรับ เจ้าสวนคนอื่นว่าเยอะไหมแต่สำหรับผมว่าเนี่ยภาพออกมาแบบนี้คือเยอะเยอะมากเลยนะครับ ดูโอ้โห มีแต่ลูกโตๆนั้นเนี่ยโอ้โห อย่างเงี้ย ดูแต่นิดเดียวร่วง จะบ้า โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ แค่ ถ่ายมา ถ่ายดูเฉยๆนะ แล้วก็มาอัปเดต ราคากันบ้าง แต่ถ้าใคร ทำสวนลำไยและเห็นคลิปนี้ก็ อัปเดตกันได้นะครับ ว่าสวนเป็นยังไงบ้างนะราคาหรือว่า อะไรกันต่างๆเฮ้ยพูดเลย อัปเดตกันได้นะครับว่า เป็นยังไงการทำลำไย สวนแต่ละคนเพราะว่าก็มีสูตรการทำก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคน เพื่อจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ แต่ถึงจะดีไงก็เศรษฐกิจไม่ดีก็ตามนั้นแหละครับ ราคา แม่
ครับ
ฝากปิดคลิปหน่อย
โอ้ผมล่ำฝากอะ
พ่อฝากปิดคลิปไปหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ฝากกดไลค์กด Subscribe อะไรประมาณเนี้ย
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ให้หน่อย
สับจะใคร
subscribe